เราบอกเลยว่าเราแนะนำเกมนี้นะคะเกมเก่าๆค่าย PG ทุกคนสามารถไปไล่เล่นได้หมดเลยนะคะผมนะเพราะว่าเวลาพวกออกเกมใหม่มานะคะก็เรียกว่าอะไรเกมเก่าๆก็จะ up level ตัวเองขึ้นมานะคะ อือหืออือหืออือหือ เออเกือบเต็มกระดานไปดีฮะโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้กองเชียร์ต้องเต้นแบบสนั่นหวั่นไหวแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหรูดรูด 1,725 บาทจ้า แม่ไปอะยังไง ยังคงสวยอยู่ยังคงสวยงาม เกือบหมดกระดานของแท้นะฮะเนี่ย โอ้โหทุกคนไม่ต้องตกใจนะพอเวลาเราได้ตังค์เราจะชอบพูดเนอร์นะฮะ2,610 บาทจ้าโอ้ยสุดยอดไปเลย
Yes.
สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกมมวยไทยนั่นเองนะคะจากค่าย PG เดอร์สูเดอร์ พร้อมกับทุน500 บาทของเรานะเดี๋ยวเราขออนุญาตปรับ bet แป๊บเอาสักประมาณ10 บาทละกันนะแล้วก็ไปเริ่มเลย เดี๋ยวเปิดเทอร์โบก่อนลืมเปิดโอ้โหโททางนะฮะเล่นอยู่ทุกวี่ทุกวันก็ยังลืมเปิด โอเค เอา โอ้โหก็มาถึงก็ได้ยังไงเงินรางวัลก้อนโตไปเลยสิแม่287 บาทนะฮะ อ่ะ โอเคแล้วสำหรับใครนะโอ้โหกำลังจะเมา ก็เงินรางวัลก้อนโตก็เข้าแล้วเราก็ยังไงเราก็ต้องเต้นก่อนแม่เอ๋ย
Yes.
เงินรางวัลระดับซูเปอร์นะฮะ550 บาทอ่ะใครนะที่งงว่าวันนี้เราเล่นเว็บอะไรนะเราก็จะบอกว่าวันนี้เราอยู่กับเว็บดีคนดีคนเดิมนะฮะเว็บตรงไม่ผ่านเอเย่นของเราก็คือเว็บ Richman 99 นั่นเองเด้อสู่เด้อ605 บาทแล้วจ้าบอกเลยว่าช่วงนี้นะเกมเก่าๆของค่าย PG นะฮะมันปังแม่มันจ่ายเยอะโอ้ช่วงนี้ เอาละมึงเอาละเว้ยเอาละวะเอาละเว้ยเอาวะเอาเว้ยแต่ละลานะฮะโอ้ร้องแบบหลบลิขสิทธิ์จุดๆสุดๆไปเลยโอ้โหลิ้นก็พัน ปรับ bet เป็น20แล้วนะเพื่อความปังนะคะผม ก็ยังไหลลื่นอย่างต่อเนื่องนะฮะโอ้โหชอบมาก อ่ะไปต่อ ว่ากันต่อว่ากันต่อ จุกจุกบอกเลยว่าจุกจุกนะฮะ410 บาทไอแดงมันเป็นนักสู้นะฮะ เอ้าโอ้โหแล้วก็เข้า scatter ไปแล้วจ้า สุดยอดมากเลยนะไปเพื่อน <coughs> ต้องขออภัยนิดหน่อยนะฮะแม่ทางเรารุ้นจนแบบว่าคอแหบคอแห้งไปหมดละ อือฮึ เอาไปเข้าที่ bet 20แล้วอย่าทำให้เราขายหน้าขายตานะฮะ เป็นยังไงล่ะ พูดปุ๊บก็ได้ตังปั๊บนะฮะสุดปัง ตืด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  เอาอีกเอาอีกเอาอีก 1,260 บาทจ้า เออ นี่แน่บอกเลยว่า combo รัวๆนะคะ475 บาท ก็ combo วายมันเข้ามาขนาดนั้น นี่แน่ อะไรเข้าก็ big win ไปหมดแล้วฮะน้องๆ เอาดีเอาดีเอาดี โอ้โห400เอาอีกเอาอีกอีก2หมุนฮะ บอกเลยทุกคนว่าจังหวะนี้เราวางใจได้เลยนะคะยังไงก็ big win บอกเลย อ่ะอีก1หมุนครับผม เท่าไหร่นั่นน่ะเท่าไหร่270และ330อ่ะเรียบร้อย โอ้โหเพลงอย่างแบบว่าเมทัลนะฮะ 4,100 บาทอุ้ยปังอ่ะโอ้อ่ะปรับ bet แล้วฮะ จะหมื่นแล้วจะหมื่นแล้วใครที่ไม่เคยเล่นนะฮะเราแนะนำเลยนี่นี่นี่ไอแดงมันเป็นนักสู้
Yes.
โอ้โห630 บาทเราบอกเลยว่าเราแนะนำเกมนี้นะคะเกมเก่าๆค่าย PG ทุกคนสามารถไปไล่เล่นได้หมดเลยนะคะผมนะเพราะว่าเวลาพวกออกเกมใหม่มานะคะก็เขาเรียกว่าอะไรเกมเก่าๆก็จะ up level ตัวเองขึ้นมานะฮะ เกือบเต็มกระดานไปดีฮะโอ้โหโอ้โหจังหวะนี้กองเชียร์ต้องเต้นแบบสนั่นหวั่นไหวแล้วนะฮะ โอ้โหโอ้โหรูดรูด 1,725 บาทจ้า แม่ไปอะยังไง ยังคงสวยอยู่ยังคงสวยงาม เกือบหมดกระดานของแท้นะฮะเนี่ย โอ้โหทุกคนไม่ต้องตกใจนะพอเวลาเราได้ตังค์เราจะชอบพูดเนอร์นะฮะ 2,610 บาทจ้าโอ้ยสุดยอดไปเลยแม่ไปต่อเพื่อน ขอหนักๆ ฝ่ายแดงกับฝ่ายน้ำเงินซัดเข้ามาแล้วเข้า free spin ไปแล้วนะฮะโอ้โหยังกับแข่งพากเรือยาวนะครับผม น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงินเต็มเลยแต่ยังไงล่ะ อ่ะไปอีก5หมุนฮะเฮ้ยนี่เรา bet 30นะเพื่อนนะ เรา bet 30นะฮะคุณพี่ฮะ
Yes.
ยังไง โอ้ได้ทีละนิดละหน่อยนะฮะวาย combo มันไม่เข้านะทุกคนนะ ก็ยังดีนะฮะกำขี้เดียวกำตดเด้อสู่เด้อ อ่ะวายมาอีก2ก็โอเค อ่ะ255อ่ะจบแล้วดูเพลินมากแม่ ไม่ค่อยได้ big win นะคะแต่ก็ยังดีได้มา1,087 บาทนะครับผม แม่โอเคทุกคนวันนี้นะคะเราเล่นให้ดูเป็นแนวทางเพียงเท่านี้ละกันนะคะไม่แนะนำให้ทำตามนะแต่ถ้าใครอยากเล่นนะคะก็สามารถคลิกลิงก์ที่ใต้ description นะคะสมัครเข้ามาเล่นที่เว็บเดียวกันได้เลยที่เว็บ Richman 99 นั่นเองนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
Yes.
subscribe ให้ทางเราด้วยนะคะวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบายครับ